หนองกรดชีพก็คืออนาคต ที่นี่คือหนองกรดพิทยาคมโรงเรียนที่เปลี่ยนการเรียนรู้เป็นเวทีของอนาคต
รูปแบบการบริหารจัดการเรียนรู้เชิงสมรรถนะแบบบูรณาการ โดยใช้แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นเป็นฐาน ตามแนวทาง PROUD Model โรงเรียนหนองกรดพิทยาคม จังหวัดนครสวรรค์ เราคือองค์กรนวัตกรการศึกษาที่มุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศ บนพื้นฐานของคุณภาพชีวิตและความปลอดภัย โดยยึดมั่นในศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน เราสานต่อนโยบายเรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ มีศักยภาพและความพร้อมสนับสนุนการพัฒนาประเทศให้มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน รูปแบบการบริหารจัดการเรียนรู้เชิงสมรรถนะแบบบูรณาการ โดยใช้แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นเป็นฐาน ตามแนวทาง PROUD Model ซึ่งเป็นผลลัพธ์จากความมุ่งมั่น ที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบและยั่งยืน ด้านความสำคัญของนวัตกรรม จากสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน พบว่านักเรียนในยุคนี้ขาดสมรรถนะที่จำเป็นในการเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของโลก การขาดสมรรถนะของนักเรียนส่งผลให้คะแนน O-NET และพิซซ่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ และครูยังขาดแนวทางการจัดการเรียนรู้สมรรถนะที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรม ด้วยเหตุนี้จึงได้วางแนวทางการแก้ไขปัญหา โดยการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเรียนรู้เชิงสมรรถนะแบบบูรณาการ ที่เน้นการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ร่วมกับการพัฒนาครูผ่านกิจกรรมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และที่สำคัญที่สุดคือการใช้แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นเป็นฐาน เพื่อเชื่อมโยงการเรียนรู้เข้ากับชีวิตจริงของนักเรียน นวัตกรรมนี้จึงมีความสำคัญและประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะนอกจากจะช่วยพัฒนาสมรรถนะและ soft skills ของนักเรียนแล้ว ยังช่วยให้ครูมีทักษะในการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัย และช่วยสร้างความภาคภูมิใจในท้องถิ่นให้กับนักเรียน ด้านกระบวนการพัฒนานวัตกรรม กระบวนการพัฒนานวัตกรรมของเราเป็นไปอย่างมีระบบภายใต้กรอบ Proud Model ซึ่งถูกสร้างขึ้นโดยอ้างอิงหลักการทฤษฎีและแนวคิดที่หลากหลาย ขั้นตอนแรกคือ P Preparation Planning เราได้กำหนดวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนในการศึกษาข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนและชุมชน และอ้างอิงหลักการและทฤษฎีที่สำคัญ เช่น ทฤษฎี Constructivist และแนวคิด Learning Compass 2030 ของ OECD จากนั้นเราเข้าสู่ขั้นตอน R Research Based Design ซึ่งเป็นการออกแบบและแนวทางการพัฒนา โดยมีการร่างรูปแบบ จัดทำหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้เชิงสมรรถนะขึ้นมาอย่างพิถีพิถัน โดยผ่านการตรวจสอบความถูกต้องจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เพื่อนำข้อเสนอแนะมาปรับปรุงพัฒนา เมื่อได้รูปแบบและแผนที่สมบูรณ์แล้ว เราก็เข้าสู่ขั้นตอน O Operate Optimize ซึ่งเป็นการนำไปใช้จริง เราดำเนินการพัฒนาครูและจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกที่นักเรียนได้ลงพื้นที่จริง โดยกำหนดการจัดการเรียนรู้ดังนี้ มัธยมศึกษาปีที่ 1 เรียนรู้วิถีประวัติศาสตร์ตำนานทานยบุรีณวัดดงแม่นางเมือง มัธยมศึกษาปีที่ 2 สัมผัสวิถีเกษตรผสมผสานณสวนตาเพียรบ้านคลองคด มัธยมศึกษาปีที่ 3 เข้าใจวิถีชีวิตชุมชนคนบ้านบึง ผ่านการเรียนรู้ที่ฟาร์มปลากัด มัธยมศึกษาปีที่ 4 สืบสานวิถีผ้าทอโปรงเขนง ณ กลุ่มทอผ้าโปรงเขนง มัธยมศึกษาปีที่ 5 เรียนรู้วิถีวัฒนธรรมบ้านคลองเคียนกับกลุ่มทอพรมเช็ดเท้าคลองเคียน มัธยมศึกษาปีที่ 6 เจาะลึกวิถีศาสตร์ศิลปถิ่น หนองบัว ที่โรงหล่อพระ ผู้ใหญ่กฤษณะ ทุกขั้นตอนถูกประเมินอย่างต่อเนื่องในขั้น U Understanding Usefulness Assessment ซึ่งเป็นการประเมินผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียนครูและผู้ปกครอง จากนั้นเราได้นำผลการประเมินมาใช้ในการ D Development Dissemination ซึ่งก็คือการ ปรับปรุงและพัฒนาต่อยอดรูปแบบอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อให้เกิดเป็นแนวปฏิบัติที่ดีและขยายผลสู่สาธารณะต่อไป ด้านผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานตามนวัตกรรม ผลที่เกิดขึ้นกับ สถานศึกษาและผู้บริหาร จากการดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่านวัตกรรมนี้ส่งผลดีต่อโรงเรียนและผู้บริหารอย่างชัดเจน มีสารสนเทศที่ทันสมัยหลากหลาย ทำให้เกิดรูปแบบการบริหารจัดการเชิงระบบที่นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพครูและผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน จนเป็นที่ยอมรับของชุมชนและหน่วยงานอื่น ๆ ผลที่เกิดขึ้น กับครู ครูมีความสามารถในการพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ มีทักษะในการจัดการเรียนรู้เชิงสมรรถนะที่สูงขึ้น สามารถพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และปัญญาประดิษฐ์ในการจัดการเรียนรู้ มีการทำงานร่วมกันผ่านชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และสามารถใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ที่สำคัญที่สุดคือ นักเรียนได้พัฒนาสมรรถนะ soft skills ที่สำคัญ ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย มีทักษะนวัตกร ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิตที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 และเกิดความรักความภาคภูมิใจในชุมชนของตนเองอย่างแท้จริง นวัตกรรม รูปแบบการบริหารจัดการเรียนรู้เชิงสมรรถนะแบบบูรณาการ โดยใช้แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นเป็นฐานตามแนวทาง Proud Model คือความภาคภูมิใจของพวกเราชาวโรงเรียนหนองกรดพิทยาคมที่ไม่เพียงแต่มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษา แต่ยังเชื่อมั่นในพลังของชุมชนและภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับเยาวชนของเราทุกคน ให้เติบโตเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นนวัตกรที่มีคุณภาพ และเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนชุมชนและประเทศชาติให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืน เพราะเราเชื่อว่าเมื่อโลกเปลี่ยน การเรียนรู้ก็เปลี่ยน หนองกรดพิทยาคม เปลี่ยนวันนี้เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า ด้วยนวัตกรรมการศึกษา
น้องกระชิบก็คืออนาคตเรา